ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนครูชานะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูชาลินีนะคะกับวิชาวิทยาการคำนวณของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของ แทนนักเรียนดูนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องของข้อมูลสารสนเทศเรื่องของข้อมูลสารสนเทศนะคะไม่ยากเลย ลักษณะของข้อมูลที่ดีนะคะข้อมูลคือข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆที่มีการรวบรวมไว้ เช่นนะคะข้อมูลจากตัวอักษรข้อมูลภาพข้อมูลตัวเลขข้อมูลเสียงข้อมูลอื่นๆนะคะ สำหรับลักษณะที่ดีของข้อมูลนะคะข้อมูลต้องมีความน่าเชื่อถือได้มีความสมบูรณ์ครบถ้วนสามารถนำข้อมูลไปใช้งานได้เลยนะคะ ตรงตามความต้องการของผู้ใช้มีความทันสมัยทำให้สามารถใช้งานได้ในทันทีมีความสอดคล้องกันของข้อมูลนะคะ สำหรับประโยชน์ของข้อมูลนะคะ 1เป็นประโยชน์ด้านการตัดสินใจหรือการแก้ไขปัญหานะคะถ้าเราทราบข้อมูลต่างๆนั้นทำให้เราตัดสินใจได้หรือแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะคะเช่นถ้าเราทราบถึงข้อมูลของประโยชน์ของน้ำผลไม้เราก็จะรู้ว่าเราควรจะเลือกกินน้ำผลไม้เพราะสาเหตุอะไรนะคะหรือถ้าเรารู้ว่าเรารู้ถึงข้อมูลของการดื่มนมมีประโยชน์อย่างไรเราก็จะเลือกรับประทานได้เลือกดื่มได้ตามที่เราต้องการนะคะ สำหรับประโยชน์ของข้อมูลข้อที่2นะคะด้านการติดต่อสื่อสารเมื่ออยู่ในสังคมนะคะเราจะต้องติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นในหลายๆวิธีจะทำให้เรากับผู้อื่นเข้าใจในเรื่องต่างๆได้ตรงกันนะคะ ข้อที่3นะคะด้านการเรียนหรือการทำงานประโยชน์ของข้อมูลสำหรับข้อนี้นะคะนำมาพัฒนาตนเองให้สามารถเรียนหนังสือหรือทำงานต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะเช่นถ้าเราจะทำรายงานมันก็เป็นประโยชน์ด้านการเรียนใช่ไหมคะเรื่องของข้อมูลถ้าเราจะทำ อะไรดีเอ่ยทำคลิปวิดีโอส่งคุณครูเราก็ต้องทราบถึงข้อมูลว่าเราจะทำเรื่องอะไรใช่ไหมคะเป็นประโยชน์ด้านของการเรียนด้วย สำหรับประโยชน์ข้อที่4นะคะด้านการพัฒนาชุมชนและสังคมถ้าในชุมชนของเรานะคะมีข้อมูลนักเรียนที่ชอบเล่นกีฬามากขึ้นเรื่อยๆชุมชนก็มีโอกาสที่จะมีงบประมาณในการสร้างลานกีฬาขึ้นมาได้นะคะนักเรียน สำหรับเรียนรู้แหล่งข้อมูลนะคะแหล่งข้อมูลเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นแหล่งข้อมูลปฐมภูมินักเรียนพูดตามคุณครูสิคะแหล่งข้อมูลปฐมภูมิเป็นแหล่งข้อมูลที่ให้ข้อมูลโดยตรงกับผู้รับเช่นการสังเกตนี่เราอะไรสังเกตคะสังเกตด้วยตาของเราเองนะคะเรื่องของการทดลองการสำรวจข้อมูลเป็นแหล่งข้อมูลปฐมภูมินะคะนักเรียน ในส่วนแหล่งข้อมูลทุติยภูมินะคะเป็นแหล่งข้อมูลที่มีผู้อื่นรวบรวมไว้ นะคะเช่นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตหนังสือโทรทัศน์ นะคะ เรามาดู รายละเอียดต่อไปนะคะการรวบรวมข้อมูลนะคะขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูลนะคะ 1. กำหนดวัตถุประสงค์ 2. วางแผนและพิจารณาแหล่งเลือกของข้อมูลนะคะ 3. กำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูล 4. ค้นหาและรวบรวมข้อมูลและสุดท้ายสรุปผลข้อมูลค่ะ เรื่องของการรวบรวมข้อมูลนะคะ 1. เราต้องกำหนดวัตถุประสงค์เราต้องทราบสิก่อนว่าสิ่งแรกที่เราต้องทำนั้นเราต้องทำอะไรเราต้องกำหนดขอบข่ายในการที่เราจะต้องหาข้อมูลนะคะอย่างในภาพเขาต้องการรู้เรื่องของพืชส่วนประกอบการเจริญเติบโตและการสืบพันธุ์ของพืชนักเรียนเองเวลาหาข้อมูลนักเรียนก็ต้องทราบว่านักเรียนต้องการข้อมูลอะไรใช่ไหมคะ ในส่วนของข้อที่2นะคะเราจะต้องทำการวางแผนและพิจารณาเลือกแหล่งข้อมูลนะคะวิเคราะห์ว่ามีแหล่งข้อมูลอะไรบ้างที่เป็นตรงตามความต้องการที่เราต้องการหาข้อมูลนั้นๆและแหล่งข้อมูลนั้นๆน่าเชื่อถือหรือไม่ ในส่วนของข้อ3นะคะกำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูลวิธีการรวบรวมเนี่ยจะมีอยู่4อย่างนะคะคือการสังเกตการสอบถามการสำรวจและการรวบรวมข้อมูลจากเอกสารค่ะ สำหรับข้อ4นะคะค้นหาและการรวบรวมข้อมูลมันจะเป็นการดำเนินการรวบรวมข้อมูลตามวิธีที่เราเลือกโดยกำหนดสิ่งที่เราต้องการก่อนที่เราจะต้องลงมือทำนะคะ และข้อ5ข้อสุดท้ายสรุปผลข้อมูลนำข้อมูลที่รวบรวมได้มาประมวลผลโดยการเปรียบเทียบจัดกลุ่มแยกแยะหรือเรียงลำดับเพื่อให้กลายเป็น สารสนเทศนั่นเองนะคะเรามาดูว่าการประมวลผลข้อมูลเนี่ยเป็นการนำข้อมูลที่อยู่มีจำนวนมากมาประมวลผลให้เป็นสารสนเทศก่อนนำไปใช้งานซึ่งการประมวลผลเนี่ยสามารถทำได้หลายวิธีนะคะเช่นการเปรียบเทียบข้อมูลการจัดกลุ่มการเรียงลำดับข้อมูลการแยกแยะข้อมูลนะคะ จากตารางตัวอย่างนะคะคือการนำข้อมูลของนักเรียนตั้งแต่อายุ1ปีถึง11ปีทั้งชายและหญิงและ มีส่วนสูงน้ำหนักที่แตกต่างกันเรามาจัดกลุ่มนะคะโดยการวิเคราะห์จัดกลุ่มและก็คำนวณเป็นตารางนะคะเพื่อให้ดูง่ายและสะดวกนักเรียนลองดูสิคะว่าถ้าอายุ11ปีน้ำหนักชายในตารางน้ำหนักหญิงในตารางส่วนสูง ทั้งหญิงและชายต้องสูงเท่าไหร่หรือเป็นข้อมูลที่เขาสำรวจได้มานั่นเองนะคะ ในส่วนของการสืบค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตโดยวิธีการเข้าไปในเว็บไซต์เราสามารถค้นหาข้อมูลโดยเราจะเรียกการค้นหาว่า Search Engine นะคะหรือเว็บไซต์ตัวอย่างเช่น Google นะคะสามารถค้นได้ด้วยวิธีการด้วยคำว่า keyword ที่คุณครูเคยให้นักเรียนค้นนะคะตามข้อมูลที่นักเรียนต้องการหรือตามที่ครูให้ทำใบงานนะคะว่าครูต้องการให้นักเรียนทราบข้อมูลเรื่องอะไรนักเรียนก็จะพิมพ์ข้อความนั้นลงไปใน Google หรือนักเรียนจะต้องเลือกหมวดของการค้นหาเช่นนักเรียนอยากได้รูปภาพประเภทไหนนักเรียนอยากได้คลิปวิดีโอประเภทไหนอยากได้ข่าวอยากได้แผนที่หรืออยากได้อะไรเราก็ค้นหาตามหมวดหมู่เลยนะคะและอีกหนึ่งอย่างนะคะการค้นหาข้อมูลจากหลายแหล่งเราจะไม่นิยมค้นหาข้อมูลจากแหล่งเดียวนะคะเราอาจจะค้นหาจาก Google ค้นหาจาก Google Chrome ค้นหาจาก Yahoo ในหลายๆเว็บไซต์นะคะ ในส่วนเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าการประเมินแบบไหนเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือเรามาดูนะคะว่าเราจะต้องดูจากอะไรบ้างข้อมูลที่เราจะต้องศึกษานะคะต้องมีผู้เขียน ต้องมีแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือมีวัตถุประสงค์ในการจัดทำข้อมูลว่าเขาจัดทำมาเพื่ออะไรเขาจัดทำเมื่อไหร่ปีไหนครั้งที่พิมพ์เขาพิมพ์มาเมื่อไหร่และแหล่งอ้างอิงมาจากที่ไหนบ้างถ้าเราหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเราไม่นิยมหาจากเว็บไซต์เดียวนะคะในเรื่องเรื่องเดียวเราจะต้องหาจากหลายๆเว็บไซต์เพื่อเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบนะคะนักเรียนว่าข้อมูลนั้นมีความตรงกันเหมือนกันน่าเชื่อถือหรือไม่นะคะเราสามารถเอาไปทำรายงานได้หรือไม่นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็หมดการสอนแค่ช่วงของข้อมูลแค่นี้นักเรียนคนไหนสงสัยนะคะวนกลับไปดูตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้ถ้าใครมีคำถามถามครูเป็นการส่วนตัวได้เลยนะคะหรือจะฝากข้อความไว้จะฝากคำถามไว้คุณครูก็ยินดีนะคะถ้ายังไงวันนี้คุณครูสอนเพียงแค่นี้นะคะนักเรียนถ้าเร็วไปบ้างอะไรไปบ้างให้อภัยครูด้วยนะคะมือใหม่หัดทำคลิปสอนนะคะยังไงก็บ๊ายบายโอเคนะคะนักเรียน บ๊ายบาย ปิดก่อน
เด็กๆ อย่าลืมติดตามชมคลิปการสอนคลิปต่อไปด้วยนะ